คราวนี้ติมานั่งอยู่ประจำตำแหน่งรอออกอากาศอีกห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีติก็ออกอากาศสดละ หลังจากเมื่อเช้าไปร่วมงานสถาปนา นะกองพลหนึ่งรักษาพระองค์ครบรอบหนึ่งร้อยสิบหกปี อะไร มีข้อความเข้ามา ตาดิง่วงดูตาดิเนี่ย ตาดิเนี่ย แล้วจากนั้นก็ลงมานะนั่งกินสุกี้สักพักหนึ่ง ตาจะลืมไม่ขึ้นกันเลยเดินไปที่กระทรวงศึกษา ก็จึงจะลืมไม่ขึ้นอยู่ดี ก็เลยมานั่งจัดรายการอีกห้านาทีเดี๋ยวจะเข้ารายการแล้ว นะคะ วันนี้จัดหนึ่งชั่วโมงพอ ปากหน้าไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีไม่มีสีแล้วนะ
รัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพะนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อีสานรัศมิงพระพุทธคุณังอีสาน
บทสวดมนต์ไล่ผี
พระธรรมเมตังอีสานรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพะนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรัก
แค่นี้ก่อนนะ